สวัสดีจ้า วันนี้จุนโตก็มาปลูกข้าวโพดนะคะ ไหนข้าวโพดลูก ข้าวโพดเหรอ ใครปลูกตาจานปลูกข้าวโพดเหรอ นี่ก็คือแปลงข้าวโพดเรา แต่ยังไม่งอกนะคะ เพราะเราเพิ่งปลูกค่ะ อาจารย์กำลังใส่
ข้าวโพดได้แล้ว
ใส่อะไร
ปลูกข้าวโพด
ใส่ขี้ควาย
เดินมา
เออ ไป
เดินมาเร็ว
เดินไปดีๆดูทาง
เร็วเดินมา เดินมาดีๆเดินมาดีๆมามามา มาเร็วเออมามาใกล้มาใกล้ มาใกล้ เออ มองก่อนมองก่อนมองกล้อง มองกล้องมองกล้องปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดเดี๋ยว หนูปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพด
ไหน
นี่ ปลูกข้าวโพด นะ ข้าวโพดเร็ว ปลูกข้าวโพดไปเร็ว ปลูกข้าวโพด มาใส่ฝุ่นแล้ว ใส่ฝุ่นข้าวโพดเร็ว
ตอนนี้เราเพิ่งลงปลูกเองนะคะ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก สองอาทิตย์มันก็งอก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดู <laughs> ตาหลานปลูกข้าวโพดค่ะตาหลานปลูกข้าวโพด
เออเออ เอ อ เออ ปลูกข้าวโพด อ้าว
ว่าอยาก
เราทำไมมันอยากปลูกข้าวโพดด้วย ปลูกข้าวโพด โอ้จะใส่บวกบูเดี๋ยววะ
พ่อแค่ปลูกข้าวโพด
เอาเขาเรียกหนากัน เนี่ย เป็นอะไร นี่อะไรนี่อะไรข้างหลัง นี่อะไร อะไร อะไร ขี้วัว เหม็นไหมขี้วัว เหม็นไหม เอ๊ะเออ
โอ้ก็ห่างเลย โอ้ยพยายุ่นปลูกข้าวโพดนี่เฮ็ดจังได
อ่ะปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพด
พ่อแกก พ่อแกก จาน
ฮะ
เจ้าปลูกข้าวโพดเจ้าปลูกจังไดเดี๋ยวนี้ เจ้าคือเอามาทางขวคักแน่ก็ดอกกระเดีย เพราะว่าเอาใส่กลางๆมันบ่ใส่วันนี้
ยายจะมาเอาปลูกโพดมาเป็น
แล้วว่าเอาไปทางข้างทางวันนี้
ยายจะมาเอาปลูกโพดเป็น
<laughs> ยายบอกว่าข้าวโพดทำไมไม่ใส่ตรงกลางหลุม ทำไมเอาใส่ด้านข้างหลุม ยายบอก
เอาใส่ข้างๆที่เดียวใส่อัน กลางๆมัน
กลางๆก็มี
บอกเลยไหม
ดูไม่ทั่วเองใช่ไหมหนู ใช่ไหมหนู ดูไม่ทั่วเองนะเนาะ เนาะ ใช่ไหม
สวยมันก็ห่างแล้วก็บ่เอามานำ
ใช่ไหม
มันอีหยังอยู่ที่บ้าน ที่สอบไปนั่นเนี่ยนะ
ใช่ไหม เห็นไหม เออ โอ้ก้อนใหญ่เลย
เฮ้ยยุ่นจะสิบ่ได้หดแล้วบ่แล้วได้เจ้า
ยัง
เจ้าสิบ่ได้หดได้นี่ เจ้าคนไม่ใส่มันแล้ว บ่ได้หด
เอาสมุนเครื่องหดตัว
บ่แล้ว บ่มักง่ายปานนั้นเด้อ
อ้าว คนหนึ่งปลูก คนหนึ่งโยนดินใส่ครับ <laughs> แล้วมันจะเสร็จไหมเนี่ยฮะ คนปลูกก็ปลูก คนใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย คนโยนดินก็โยนดิน
จะจะจะเพิ่งใส่ปุ๋ยก้อนจะเพิ่งใส่ปุ๋ยก้อน
เออ
ยังไม่ใส่ปุ๋ยก้อน
ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปก่อน
รอสักครู่รอสักครู่ อย่าไปง้อคอจะตายแล้วไม่รู้
สงสารเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้จุงเพิ่มไป
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye แล้วพบกันใหม่
บายแล้วบ๊ายบายบายแล้ว
จุ๊บด้วย อ่ะ จุ๊บด้วย จุ๊บ จ้า จ้าด้วย
เอ
จ้า
อ
โอ้ย
ไปง้อคอจะตายด้วย